น้องจันแจ่มครับฮีโร่เหรียญทองแดงมวยหญิงของคนไทยนะครับที่คนไทยเนี่ยภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกับฟอร์มการชกของน้องน้องนำเหรียญทองแดงนะครับมาให้คนไทยได้ชื่นชมนะครับโดยน้องเนี่ยได้ลงใน Instagram ของน้องไว้นะครับบอกว่าวันนี้หนูทำงานที่หนักเสร็จสิ้นแล้วค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากๆที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงติดมือกลับประเทศไทยได้ค่ะหนูขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้หนูอย่างล้นหลามมากๆค่ะขอบคุณค่ะต้องบอกว่าคนไทยทุกคนอ่ะภาคภูมิใจในตัวจันแจ่ม และพี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่คนไทยคนทั้งโลก ที่ดูการแข่งขัน และน้องยืนได้จนครบจนจบการแข่งขัน ไม่ยอมแพ้ไม่อะไรทั้งสิ้นสู้เต็มความสามารถสู้อย่าง ที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนับถือน้ำใจของจันแจ่ม จันแจ่มไม่เคยไป discredit หรือไม่เคยไป blame ในเรื่องของสิ่งที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ในรุ่นของน้องนะครับซึ่งน้องเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาซึ่งมีสปิริตสูงมาก อ่ะเดี๋ยวต้อนรับจันแจ่มกลับมาเมืองไทยนะครับแล้วก็ เราในฐานะของคนไทยทุกคนเนี่ยภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเหรียญทองแดงเหรียญนี้มากๆ